มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ กว่าสองทศวรรษแห่งการเรียนรู้ ภายใต้สภาพแวดล้อม เมืองมหาวิทยาลัยที่อบอุ่น และรายล้อมด้วยมิตรภาพ ความเพลิดเพลินสนุกสนาน และสาระวิชาการ กับการเป็นประตูสู่ความสำเร็จที่ร่วมสร้างโอกาสให้คนรุ่นใหม่ สามารถพัฒนาศักยภาพของตนเอง ให้พร้อมต่อการเข้าสู่ตลาดแรงงาน หรือการศึกษาในระดับสูงต่อไป ในรูปแบบของเมืองมหาวิทยาลัย Residential University มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เปิดการเรียนการสอนครอบคลุมรอบด้าน ทั้งด้านวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์สุขภาพ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมทั้งมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ โดยมุ่งเน้นการสร้างประสบการณ์จริงแห่งการเรียนรู้อันหลากหลาย หรือ Active Learning ในหลักสูตรต่างๆ กว่า สิบเอ็ด สำนักวิชา ก้าวสู่โลกวิทยาศาสตร์กับความหลากหลายในงานค้นคว้าวิจัย จากประสบการณ์จริง กับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์ ครบครันกับความเป็นหนึ่งกับหลักสูตรด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ จากสำนักวิชาแพทยศาสตร์ สำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ และสำนักวิชาเภสัชศาสตร์ เทียบพร้อมกระบวนการด้านชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม จนเป็นที่ยอมรับในระดับประเทศ กับสำนักวิชาสหเวชศาสตร์ และสาธารณสุขศาสตร์ เปิดโลกจินตนาการแห่งการสร้างสรรค์งานครีเอทีฟเพื่อก้าวทันยุคเทคโนโลยีสารสนเทศและมัลติมีเดีย กับสำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์ ที่จะพาทุกก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพ ที่จะพาทุกคนก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพ สำนักวิชาศิลปศาสตร์ ครบถ้วนความเชี่ยวชาญด้านภาษากับคณาจารย์จากนานาชาติ สำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรกับความเป็นหนึ่งในด้านประสบการณ์จริงแห่งการเรียนรู้ ก้าวสู่การเป็นวิศวกรมืออาชีพหลากหลายสาขา และรอบรู้งานด้านการจัดการทรัพยากร กับสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และทรัพยากรที่พร้อมเปิดโลกการเรียนรู้ให้กับทุกคน สำนักวิชาการจัดการกับหลักสูตรการเรียนการสอนเพื่อก้าวสู่ความเป็นนักบริหารที่ประสบความสำเร็จในอนาคต เริ่มต้นประสบการณ์สู่การเป็นนักคิดนักออกแบบที่ทันสมัย กับสำนักวิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ครอบครัวใหญ่อันอบอุ่น ที่มุ่งสร้างบัณฑิตให้เป็นทั้งคนดีและคนเก่ง เป็นบุคลากรทางการศึกษาที่เปี่ยมคุณภาพอย่างแท้จริง ด้วยรากฐานอันมั่นคง และประสบการณ์ในการสรรสร้างบัณฑิตคุณภาพ เพื่อเติมเต็มความก้าวหน้า และสิ่งใหม่ๆ ให้กับชุมชนและสังคมอย่างไม่หยุดยั้ง จนเป็นที่ยอมรับในระดับประเทศและนานาชาติ นับเป็นความภาคภูมิใจของชาววลัยลักษณ์ ซึ่งวันนี้พร้อมแล้วที่จะมุ่งสู่การเป็นอุทยานการศึกษาแห่งอาเซียน Education Park of ASEAN มาร่วมก้าวไปด้วยกัน ในสังคมที่เป็นหนึ่งเดียวของเรา มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ วลัยลักษณ์ for all.